ครับผม Offside Gamer คลิปนี้เราก็มาอยู่กับเกม PES นะครับ Pro Evolution Soccer นะครับ 2021 เวอร์ชันมือถือนะครับผมซึ่งก็เป็นวันจันทร์นะของทุกสัปดาห์นะครับผมก็จะมาเปิดแพ็กกันผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมครับว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรมาให้เราได้ เล่นกันบ้างนะครับผมก็มาเริ่มที่กิจกรรมก็จะมีของ matchday นะครับผมก็เล่นเพื่อไปรับทองได้นะครับผมนี่ matchday ก็มีของ คู่บาร์เซโลนากับ แอตมาดริดนะแล้วก็ของซีเรียอานะครับก็เข้ามาเล่นเพื่อรับทองกันได้นะครับผมก็จะมีอีกกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมอีเวนต์นะครับ เป็น Rookie Challenge นะครับเล่นเพื่อรับตำนานนะครับผมตำนานเป็น worldwide ครับผมคือเป็นจำนวน รวมนะครับผมหนึ่งครั้งไปเปิดกันได้นะครับผมนี่ครับหนึ่งครั้งนะก็ ถือว่าทางโคนามิเขาก็แจกใจดีนะแต่ไม่รู้ว่าเราจะมาเปิดได้ใครบ้างนะก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ มาลุ้นกันได้นะเข้าไปเล่นเพื่อรับของรางวัลนะครับผมก็จะมาเปิดแพ็คนี้ด้วยนะครับผมก็จะมี club selection นะ ก่อนหน้านั้นก็คือบล็อกดอนะของ Spanish League นะครับผมก็มาเปิดกันได้ ใครมีเงินในเกมเงิน GP นะก็มาเปิดกันได้นี่ก็จะมี club selection นะครับของ4ทีมนะครับผมก็จะมีของ แอตเลติโกมาดริดนะครับผมแล้วก็บาร์เซโลนานาโปลีแล้วก็โรม่านะครับ4แพ็คให้เปิดกันได้นะครับส่วนของฟลาเมงโก้หรือ Iconic Moment ของยูเวนตุสกับ Player of the Week ก็ไปเปิดกันได้นะครับผมแล้วก็จะมีอีกอันนึงอันนี้ครับผมเป็น Legend Worldwide Club นะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรม Lucky นะครับผมเพื่อ Lucky Challenge นะครับเล่นแล้วรับตำนานมาเปิดฟรีๆ1ครั้งนะครับผมก็เป็น Exclusive นะครับผมก็จะมี รวมๆนะหลายคนเลยครับผมใครอยากได้ก็มาเปิดอยากได้ใครก็มาเปิดกันได้นะครับผมก็ ไปเคลียร์ไปเล่นกันได้นะครับผมก็จะมาเปิดแพ็ค สองแพ็คนะผม ส่วนตัวผมอยากเปิดแค่2แพ็คพอนะครับก็คือของแอตเลติโกมาดริดนะครับกับบาร์เซโลนานะครับผมของนาโปลีกับโรม่าอันนี้คือถ้าใครชอบ2ทีมนี้เป็นพิเศษก็ไปเปิดกันได้นะครับผมก็มาเริ่มกันเลยนะผมก็จะมาเปิดแพ็คของแอตเลติโกมาดริดก่อนนะครับผมแอตเลติโกมาดริดก็จะมี ผู้รักษาประตูครับมินยาโอบักนะมีลุยซัวเรสด้วยนะครับผมติดมาเป็น feature แรกในนามของแอตเลติโกมาดริดของเขานะครับตรงทุกทีแบบเราภาพจำของเราก็คือลุยซัวเรสจะเป็นของบาร์เซโลนานะแต่ว่าครั้งนี้มาเป็นของแอตเลติโกมาดริดนะครับผมก็จะมีโกเก้นะครับผมลาอูคิมิเนสนะครับผม ซาอูนิเกนนะครับมีเจาเฟลิกด้วยนะแล้วก็มีมาร์กอสโลเรนเต้นะครับผมซึ่งเอาจริงๆมาร์กอสโลเรนเต้นี่ ถ้าในเกมแบบเกมฟีฟ่านะครับผมเขาจะเล่นกองหน้านะ ครับแต่ว่าตัวในเป็น PES เนี่ยยังอ้างอิงก็คือเขายังเล่นกองกลางอยู่นะครับผม ก็จะมีอีกคนนึงก็จะเป็นแบ็กซ้ายนะครับเป็นโรนัลโรดี้นะครับผมก็จะมีทั้งหมด8คนตรงนี้นะครับผมแต่ว่าเป้าหมายหลักของผมก็จะเป็นลุยซัวเรสนะครับกับเจ้าเฟลิกนะ2คน แค่นั้นนะครับผมก็3ครั้งมา เปิดกันเลย นะ ซัวเรสต้องมาแล้วนะ มา ซัวเรสเจ้าเฟลิกซ์ ใครเท้าขวามาอย่างนี้ โอ้โหเบอร์2โอ้โห ไม่ต้องเดาให้ยากเลยว่าใครลาอูคิมิเนสนะมาครั้งแรกโอ้โห เลข2ครั้ง เลข2ครั้ง ต้องมาแล้วนะ โอ้โห มา ครั้งที่2ครับผมก็นะเป้าหมายหลักของเรายังเหมือนเดิมคือ2คนนะครับโซเรสกับเจ้าเฟลิกซ์มาครั้งที่2มา เท้าขวามาอีกแล้ว อันนี้เบอร์7โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ้าเฟลิกซ์เหรอโอ้โห แต่เสียดายนะครับเพราะว่าตอนเข้ามา Future ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นของทีมชาติโปรตุเกสนะก็อันนั้นรู้สึกว่าจะโหดกว่านิดนึงนะครับผมก็ เท่าที่ไปดูข้อมูลเวลตันมานะครับผม ก็ไม่เป็นไรถือว่าโอเคนะครับผมก็เหลืออีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย ซัวเรส ครั้งสุดท้ายแล้วซัวเรสมาหน่อย เฮ้ย มาซัวเรสซัวเรสซัวเรส ซัวเรสต้องมาแล้วนาทีนี้เท้าขวา เบอร์9โอ้โห เบอร์6โอ้ โกเก้ อดเลยครับเซ็งเลยฮะ ซัวเรส Future แรกไม่มานะ อ่ะมาเปิดต่อไปเป็นของบาร์เซโลนานะครับผมก็จะมี8คนเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมีเมสซี่นะกิตมันเวอร์ชันเล่นปีกนะครับผม ก็จะมีเฟกี้เดยองครับปีเก้ลองเล่จอร์ดี้อัลบานะมีปานิดด้วยนะมีปานิดด้วยนะครับผมก็ ถ้าใคร สะสมนักเตะบาร์ซ่าก็มาเปิดกันได้นะก็มีฟาติด้วยนะเป็นดาวรุ่งที่ กระโดดจากบอล เงินนะมาเป็นบอลดำนะ Future นะครับผมอายุ18ปีเท่านั้นนะแต่ว่าต้องไปเสียการ์ด โอน training นะครับเยอะมากเลยเวลตันนี่58นะครับผมแต่ว่า overall รวมอยู่ที่99นะเยอะมากเลยครับผมก็เราจะมาล่าตัวเขากันนะคนอื่นนี่ผมไม่ต้องผมคนอื่นส่วนตัวผมไม่ค่อยอยากได้นะผมอยากได้ฟาติคนเดียวนะเพราะว่าเมสซี่ผมก็มีอยู่แล้วเป็นเวอร์ชันของ Iconic ที่เขา มาขายให้เราได้ไปซื้อกันให้เติมซื้อกันนะครับผมเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาผมก็จะ เอาแค่ฟาติเพียงคนเดียวนะครับผม3ครั้งมา บวยๆหน่อยนะ ส่วนมากเราเวลาเราเปิดเราอยากได้นักเตะบุยไม่ค่อยอยากได้นักเตะบวยๆนะมันมักไปออกนะแต่คราวนี้อยากได้ตัวบวย <laughs> ต้องมาแล้วนะตัวบวยนะน่าจะออกง่ายหน่อยนะอุ้ยเท้าซ้าย จอห์นดี้อัลบาหรือเปล่าโอ้โหใช่เลย จอห์นดี้อัลบา มาเปิดกันต่อนะครับสำหรับแพ็คของบาร์เซโลนานะเหลืออีก 2 ครั้งนะครับผมเป้าหมายของผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับคืออาซูฟาตินะครับผม ดาวรุ่งของเรานะครับเวลตัน 99 มา 2 ครั้งต้องมาแล้วฟาติ มาจังหวะนี้มาครับผมครั้งที่ 2 นะ ต้องมาแล้วมาหน่อยฟาติฟาติมาย้อมใจคนเหงาหน่อยมาหน่อย โอ้โหผิวไม่คล้ำไม่เข้มนะครับผม เบอร์ 8 ปานิชโอ้โหข้างๆกันเลย โอ้โหข้างๆกันเลยนะ ข้างๆกันเลยมาเลยข้างกันมาแล้วมาข้างกันมาแล้วต้องมาแล้วล่ะนาทีนี้ มาหน่อยปลอบใจคนเหงาหน่อยแพ็คก่อนอยากได้โซเลสก็ไม่ได้นะแพ็คนี้ต้องมาหน่อยมาย้อมใจคนเหงาหน่อยนะครับมา ฟาติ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 โอ้โหเท้าซ้าย เบอร์ 7นี้โอ้โหกิสมัน อองตวนกิสมันนะครับผม โอ้โห เซ็งเลยมาเรายังเหลือแพ็คหนึ่งนะครับผมเป็นแพ็คตำนานนะ Worldwide Club นะครับผมก็ที่เล่นจาก Rookie Challenge มาเมื่อกี้นะครับผม ส่วนตัวผมอยากได้โรนัลดินโญ่นะครับผมอยากลองเล่นสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะไม่เคยได้จับไม่เคยได้ลองได้เล่นเลยนะครับผมมา ตำนานการ์ดสีทองนะครับผมมา โรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่บราซิลผมยาวโรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่มาหน่อยนาทีนี้ปลอบใจผมเหงาหน่อยโรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่โอ้โหผมสั้น ใครเลยเนี่ย ฮะ โรธามาเตอุสเด้อ ฮะ โอ้โหเซ็งเลยนะโอ้เปิดแพ็ค 3-4 แพ็คนะครับผมไม่ได้ตัวที่ต้องการเลยนะโอ้โหเซ็งเสียดายมากเลยนะครับผมก็ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับใครที่สนใจแพ็คไหนหรือทีมไหนก็มาเปิดกันได้นะครับผมตำนาน ของยูเวนตุส Player of the Week Club Selection อะไรก็มาเปิดได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะอ่านคอมเมนต์มาตอบให้ ทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอบพระคุณครับ